สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้ออกนอกสถานที่พี่น้องอยู่ทะเล มาจั้มป่นจั้มแจ่วอยู่ทะเลพี่น้องเอ้ย พออยากพาก เมนูพี่น้อง ตำแจ่ว กับข้าวเหนียวฮ้อนๆอุ้ย คนอีสานบ้านเฮากินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย มาคุยแจ่วนำกันพี่น้องแจ่วบองพี่น้องเอ้ย ตำเองเด้อแจ่วบองอ่ะ มา อุ้ย ได้บรรยากาศอีหลี เฮ้ย คำขอคุยเอ้ย นี่แหละ มาหานั่งเล่นมาเลย รถจะไล่ลอย แจ่วบองไม่น้อง คุยอ่ะ เหรอ มาเริ่มเมียงเลยกินข้าวเที่ยง อีสานบ้านเฮากินยังไงก็ได้ง่ายๆ แจ่วบองพี่น้อง คุย ได้บรรยากาศอยู่ด้วยแหละเนาะ มาเด้อกินข้าวเด้อผู้ใดย่างไปย่างมาอยู่นี่ก็ได้ แซ่บพี่น้องแซ่บ ได้บรรยากาศอยู่ อิหยังมันสิแซ่บส่ำอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ตำแจ่ว แจ่วบองพี่น้อง มันสุดยอดของความแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ด คุยหลาย เห็นบ่ละกล้องก็ได้ คำเขา อื้อหือ ผักจักหน่อยนะ กินไป ชมวิวไป อยู่ทะเล ฮ้อน แจ่วบองตำเองพี่น้อง ปลาร้าของแท้ ต้องฝาสีเหลืองเด้อ มื้อนี้บ่ได้เอามานำ ขาดปลาแดกปลาร้าบ่ได้ดอก ชีวิตอะ มันสิบ่มีรสชาติ เบิดเมี่ยง คนอีสานนี่ เว้าถึงคนอีสานนี่พี่น้อง กินง่ายอีหลีเด้อคนอีสานน่ะ เนี่ย จ้ำแจ่วซื่อน่ะ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าน่ะ ส่ำเนี่ย กินได้ เบิดเมี่ยง นะ คั่วมะระพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ บ่แซ่บปานนี้สิแซ่บปานใดอีก สุดยอดแล้ว คุย คุย คุยจักบั้งก่อน เอาส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดให้ช่องหนุ่มหน้ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวในเด้อครับพี่น้องครับ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ อื้อหือ เบิดเมี่ยง ครับ